สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนเขาว่าเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผม ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้องคิดเงินให้ได้เงินครับผมคิดทองให้ได้ทอง ร่ำรวยรวยสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องเข้าป่าเนาะครับเนาะ ต้องบอกครับผมเข้าป่าหน้าฝนนี่เป็น สิ่งที่อันตรายมากๆครับผมเพราะว่า ยุงป่าเยอะครับผมยุง หลาย เดี๋ยวเราอาจจะเป็นไข้ป่าได้ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้จะมาพาเฮ็ดกับดักครับผมกับดักเกี่ยวกับ ถ้าเรา เกิดหลงป่าเข้าป่าแล้วหลงป่าหาทางออกบ่ได้ เราควรสิเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะก็เราบ่มีอุปกรณ์หยัง การเข้าป่าเราก็ หลักๆคันเราเข้าไปเราก็ต้องมีมีดเนาะพี่น้องเนาะอย่างน้อยเราก็ต้องมีมีดครับผม มีมีด คันเราหลงป่าเราก็พยายามหา แหล่งน้ำลำธารครับผมพี่น้องหาแหล่งน้ำลำธารใกล้ๆ แล้วเราหาดักสัตว์บริเวณนั้นพี่น้องเราอย่าไปไกลเกิน ดักสัตว์บริเวณนั้นแล้วเราก็อยู่หม้องเก่า พยายามก่อไฟขึ้นพี่น้อง รอเจ้าหน้าที่อย่างเดียวครับผม การเราสิดักสัตว์มาเป็นอาหารก็ โดยบ่มีเชือกบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่มีด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม หาอุปกรณ์ก่อนครับพี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องหาอุปกรณ์ก่อนครับ พอดีเลยครับผู้ใดมาตัดไม้ยังไว้นี่บุ ใส่ได้พอดี นี่ครับ นี่ครับผม อุปกรณ์ตัวแรกเฮา นี่ครับให้ตัด เฉียงๆลงมาแบบนี้ครับผมพี่น้องนี่ครับ เฉียงๆเท่านี้กับเฉียงๆคือกันครับผม นี่ครับให้มันได้ลักษณะนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง โอ้เด่นไปไกลเลย นี่ครับจะได้ลักษณะนี้ครับพี่น้อง กับดักเฮากาจะมาอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่ครับเฮาจะมาก่อกันไว้แบบนี้ครับผม หาไม้ไปค้ำครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ให้เฮา ดีดเบิ้งครับ นี่ครับ กับดักเฮาจะได้ลักษณะนี้ครับ เริ่ม โอ้ ยุงหลายพี่น้อง ยุงหลาย โอ้ ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมา แดดส่องพอดีพี่น้อง ครับผม กับดักเฮาก็จะมีสองตัวนี้เนาะ ป้องกันบ่ให้ตัวนี้เคลื่อนครับผม นี่ครับ เฮาก็ตอกหลักไว้สองหลักครับผม ไว้จะเป็นตัวหน่วงตัวดีด นี่ครับ เวลาเฮาดึงขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ กับดักก็จะดีดลงเนาะพี่น้องเนาะ กะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไม้ตัวนี้ครับผม กลไกที่เฮ็ดให้กับดักทำงาน นี่ผมบักไว้สามหม่อง นี่ครับ กับไม้เฮา เดี๋ยวเฮาจะมาวางกับดักกัน ว่ามันจะทำงานแบบใดพี่น้อง ลองเบิ่งกัน นี่ครับพี่น้อง ไม้ตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้ครับ ตรงทางท้ายจะเป็นตะขอ มันก็จะมาอยู่กันลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ไม้ตัวนี้เป็นไม้คานเหยียบครับผม นี่ เอา ก่อนอื่นเราเอาตัวนี้เข้าไปก่อนครับนี่ เอาตัวนี้เข้าไปก่อนครับ ดึงขึ้นมา ปึ๊บ นี่ครับ ค้ำไม้ลักษณะนี้ครับ แล้วเอาตัวนี้สอดเข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับ มันจะเดือเดียงด่างแบบนี้ครับ เดือเดียงด่าง เดือเดียงด่าง เฮาก็เอาตัวนี้เข้าไปครับผม นี่ครับ เอาเข้าไปขัดกันไว้แบบนี้ครับผม นี่ครับ เข้าไปขัดกันไว้เนาะ บาดที่นี่เฮาก็เพียดครับผม เพียดทางซ้าย เพียดทางขวา ให้สัตว์เดินทางเดียวครับผม เฮาสิให้สัตว์ผ่าน ทางใดเฮาก็บังคับเอาครับพี่น้อง บังคับเอา นี่ครับให้สัตว์ผ่านระยะนี้ครับผม บังคับให้สัตว์เข้ามาทางเดียว นี่ครับ ช่องกับดักสัตว์ครับผม นี่ครับ เฮาเพียถึงสองข้างแล้วเนาะครับเนาะ กับดักเฮา แต่บางที่เฮาหลงป่าบ่มีเชือกบ่มีหยังเฮามีมีดอย่างเดียว นี่ครับ คันสัตว์อย่างพวก สัตว์เลื้อยคลานก็สิเป็นงูเนาะครับเนาะคันเขาผ่านมาทางนี้เขาก็สิผ่านนี่ครับผม เพื่อเฮาจะได้ไปประทังชีวิตได้ แล้วก็อีกอย่างก็ถ้าเกิดเป็นหนูเป็นกระรอก สัตว์หยังก็แล้วแต่ครับผมที่เฮาสามารถที่จะทำมาเป็นอาหารได้ เฮาก็ เอามาเป็นอาหารเพื่อเอาชีวิตรอดในป่าครับผมช่วงที่เฮาหลงป่าหลงหยัง เฮาพยายามอย่าเคลื่อนย้ายไปทางไหนครับผมให้เฮาอยู่กับที่ อยู่กับหม่องนั่นละหาแหล่งน้ำครับผม แล้วก็ก่อไฟขึ้นกองใหญ่ๆ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เห็นไฟที่เฮาก่อไว้ครับผม อันนี้ก็เป็น กับดัก สำหรับ ในเวลาที่เฮาหลงป่าเฮาบ่มีเชือกบ่มีหยังเฮาสามารถเอาตัวนี้ไปใส่ได้ครับผมพี่น้อง ก็จั่งใดก็ เดี๋ยวสิ ทดสอบไปเบิ่งครับผมพี่น้องทดสอบไปเบิ่งเนาะ ก็นี่เนาะครับเนาะ คันสมมุติว่า หนู หรือว่าสัตว์เลื้อยคลาน อีหยังที่ผ่านมาทางนี้เนาะครับเนาะมันก็จะมาเหยียบตรงนี้ครับผม พอเหยียบปุ๊บ นี่ครับ ไม้ตัวนี้ก็จะไป ตีกับตัวสัตว์ไว้ครับผมนี่ครับ คันเป็นนกคันเป็นหนู หรือว่าเป็น สัตว์ตัวน้อยๆครับผมนี่เฮาดักสัตว์ตัวน้อยครับตัวนี้ก็ จะมาตีไว้ครับผมสัตว์ก็จะไปบ่ได้ครับผมนี่เพราะว่ามันคาไม้ตัวนี้เนาะ สัตว์จะไปบ่ได้ครับผมนี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ไว้อีกที่หนึ่ง ให้พี่น้องเห็นกันชัดๆครับ นี่ครับ ง้างขึ้นมาครับ ไม้ตัวนี้ครับ สอดเข้าไปครับผม เอาไม้ขั้นเหยียบครับ ครับผมพี่น้อง ก็ถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้คือเก่าครับผมสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้กันครับ เพื่อบ่พลาดเป็นกำลังใจกันในการทำคลิปต่อไปครับผม ผมก็ บ่แน่อาจคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ หลงป่าเข้าไป ก็สามารถ เฮ็ดคลิปนี้ ไปเพื่อดักสัตว์ได้ครับผมพี่น้อง ยุงหลายครับผมพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปก่อนครับ